แบนแต่คนอื่นเมื่อไหร่ตู้เย็นจะถูกแบนสักที บอลเร็วโดมินิกันโดนแบน 4 ปี บอลเร็วชาวโดมินิกัน ลิสเวล เอลิซา อีฟเมเจีย ต้องถูกแบนจากการแข่งขันศึกโอลิมปิก 2024 เนื่องจากตรวจเจอสารกระตุ้นระหว่างการแข่งขันศึก VNL 2024 โดยเธอได้ออกมาเปิดใจกับเรื่องนี้ว่า ฉันรู้สึกแย่และผิดหวังในตัวเองมาก ฉันไม่เอาใจใส่ตัวเอง ไม่ตรวจสอบให้ดี ส่งผลให้ผลการตรวจออกมาแบบนี้ ฉันเป็นคนซื่อสัตย์และทำงานหนักมาโดยตลอด ฉันไม่เคยใช้ยานั่นเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายของฉัน ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าใครติดตาม VNL ทุกปี ผู้เล่นโดมินิกันชื่ออีฟไม่ได้เล่นโดดเด่นอะไรมาก บางครั้งเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ ทำไมโดนตรวจ แต่ตู้เย็นซึ่งผิดปกติหญิงอาเซียนมากๆ ทั้งรูปร่างก็ผู้ชายชัดๆ แต่ทำไม FIVB ไม่ตรวจอะไรเลย ทั้งๆที่ชาติสมาชิกขอให้ตรวจ หรือมีข้อสงสัยเพื่อความโปร่งใสหายสงสัยกันไปเลย เห็นแล้วหงุดหงิด ความคิดเห็นนี้บอกตู้เย็นแบนอยู่แล้วครับ ดูที่หน้าอกสิครับ ไม่มีอะไรเลย สมาคมวอลเลย์บอลโลกเลือกปฏิบัติ ถ้าแบนต้องแบนเวียดนามทั้งทีมห้ามลงแข่งรายการใดๆเลย จงใจปกปิดและโกงการแข่งขัน โดยการเอาข้าวหลามไปตีคู่แข่ง ความคิดเห็นนี้บอกกรณีตู้เย็นนี้ผมว่าน่าจะจับตรวจสารกระตุ้นบ้าง ผู้หญิงบ้าอะไรแรงยังกับผู้ชาย ความคิดเห็นนี้บอกว่าเคยเห็นคลิปเรียวของพวกนักวอลเลย์บอลเวียดนามถ่ายกันเล่นๆ คือตู้เย็นดูยังไงก็ผู้ชายทั้งแท่ง เมื่อไหร่จะจับตรวจสักที อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ